หกปีโตขนาดนี้ที่นครสวรรค์ป้าหลีโตเร็วไหมฮะ
โตเร็ว ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย
อืม
ดูแลเขาตอนปีแรกๆสองสามปี ตอนหลังๆก็เราก็หน้าแล้งเราก็ให้น้ำเขาสักหน่อย
ครับผมโตเร็วขนาดนี้ป้าหลีของป้าหลีนี่ส่งออกไปชุดแรกแล้วเนาะ
เออ จ้ะ
ชุดแรกท่านผู้ชมเรากำลังทำเรื่องส่งออกนะครับเรียบร้อยของป้าหลีตัดไปแล้วนะ
จ้ะ
ตัดไปแล้วบางคนถามว่าปลูกมาเนี่ยเขาซื้อจริงหรือเปล่าได้ตังค์จริงหรือเปล่าเอาถามป้าหลีได้ตังค์จริงไหม
จ้ะจริง
เขามาซื้อจริงนะ
เออเขาก็ถามโทรมาถามกันว่าเขาซื้อจริงหรือเปล่าผมติดตามมาตั้งนานแล้วผมไม่แน่ใจบอกก็ซื้อกันนั่นแหละอย่างที่เห็นนะป่าไม้เขาก็มา
ไม่แน่ใจ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มามาตรวจเนี่ยไซเตสก็มา
เออไซเตสก็มามาตรวจเออ
มาตรวจมาตรวจตอนตอนที่จะเราจะส่งออก
ก็บอก จ้ะ ก็มันไม่มีปัญหาแล้วเราคิดว่าไม่มีปัญหาแล้วเขาก็พิจารณาและไอ้ที่โทรมานะ
ครับผม
เราก็ให้เบอร์คุณใหญ่ไป
ครับ
ส่วนใหญ่จะให้เบอร์คุณใหญ่ไป
ครับผมอ่าถ้าท่านใดอยากสนใจอยากจะสอบถามป้าหลีโดยตรงได้ไหมครับ
ได้
ขอขอเบอร์โทรป้าหลีครับ
ศูนย์แปดศูนย์หกแปดหนึ่งสี่เก้าเก้าศูนย์
ครับป้าหลีสำคัญก็คือมันต้องถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้ใช่ไหม
เออเออ
ต้องมีเอกสารการขึ้นทะเบียน
ต้องมีต้องมี
และต้องเก็บไว้แบบนี้เก็บไว้คู่กันเลย
จ้า
ท่านผู้ชมครับเอกสารต้องมีการขึ้นทะเบียนนะให้เรียบร้อยท่านจะไปซื้อต้นกล้ามาจากที่ไหนก็แล้วแต่นะครับบอกเลยว่าขอเอกสารการขึ้นทะเบียนแบบนี้ด้วยกับไซเตสนะไม่ใช่เอกสารทั่วไปที่มาเซ็นเองไม่ได้นะ
ไม่ได้
มันต้องเป็นเนี่ยเอกสารทางราชการเป็นตาคุดนะท่านผู้ชมเห็นไหมตาคุดรับรองเนี่ยแบบนี้ประทับตาโดยกรมวิชาการเกษตรแบบนี้ถึงจะส่งออกได้เพราะมันเป็นไม้พยุง
อ่า
มันเป็นไม้พยุงนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แต่มันเป็นพยุงสายพันธุ์ต่างประเทศปลูกได้ในเมืองไทยนะครับแล้วก็สามารถที่จะขุดขายตัดขายได้ส่งออกได้แต่สำคัญต้องมีการขึ้นทะเบียนเท่านั้นใช้คำว่าต้องนะ
จ้ะ
วันนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ป่าไม้มาตรวจนี่เขาเช็คละเอียดไหมป้าหลี
เขาก็เช็คละเอียดเขาคุยกับพวกบ้านกับลูกสาวอะเขาบอกไม่เป็นปัญหาละเดี๋ยวเข้าหน้าก็สบายแล้วอีรุ่นนี้มันยังขลุกขลักอยู่
ครับ ใช่ครับ
เพราะมันเป็นของใหม่เขาว่างี้
ผมต้องมาสองรอบเนี่ยป้าหลีผมมาผมขนไม้มาใหม่นะเนี่ย
อ่า <laughs>
<laughs> ผมต้องมาสองรอบเพราะอะไร
เออ
ครั้งแรกนี่มันจะขลุกขลักเสมอใช่ไหม
จ้าเออ
เราก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่นี่เขาก็ทำงานเต็มที่นะแต่ว่ามันก็ติดปัญหาแบบว่า
มันเป็นใหม่อ่ะของใหม่อ่ะอืมของใหม่
มันไม่ มันก็ขลุกขลุกขลักขลักกันอยู่ท่านผู้ชมบางทีทำไม่ถูกระเบียบนี่คือไม่ได้นะจำเป็นต้องมีพี่เลี้ยงอย่างบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยมีพี่เลี้ยงแบบนี้บอกเลยว่าเราดูแลจริงๆของป้าหลีขายได้จริงแบบนี้
เออ ค่อย เออ จ้า อืม